จริงๆแล้วเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี้นะครับได้รับรางวัลเหรียญรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพาคุณออกมานอกสถานที่เพื่อที่จะเรียนรู้นอกห้องเรียนกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มเติมความรู้ได้ตลอดชีวิตกับการเที่ยวพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ผมพาคุณมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะให้คุณได้เห็นถึงความงดงามและความสำคัญของเรือพระราชพิธีต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เขาเก็บเรือพระราชพิธีเอาไว้จำนวน แปด ลำด้วยกันนะครับ แล้วก็มีอีกประมาณ หก ลำที่จอดอยู่ที่ท่าวาสุกรีและที่เหลือนะครับอีก สามสิบแปด ลำเนี่ยก็อยู่ที่กองเรือพระราชพิธี ซึ่งก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกับสถานที่แห่งนี้นั่นเอง และในวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าความสวยงามและประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปของเรือพระราชพิธี แปด ลำที่จอดอยู่ณสถานที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติแห่งนี้นะครับ จะมีเรือลำไหนบ้างมาติดตามกันใน Burin Journey ครับ ครับและที่มาที่ไปรวมไปถึงประวัติของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือพระที่นั่งกิ่งนะครับโขนเรือรูปหงส์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจากประวัติเนี่ยเขาบอกว่าสร้างขึ้นมานะครับในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็เสร็จในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในสมัยรัชกาลที่หกก็ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จนเราได้เห็นว่ามีการบูรณะอย่างต่อเนื่องกันมาโดยตลอดเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ จริงๆแล้วเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี้นะครับ ได้รับรางวัลเหรียญรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยนะครับ แล้วก็เหรียญจริงนะครับ ก็อยู่ทางด้านหลังที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ได้มีการจัดแสดงนะครับ เอาไว้ให้เราได้ชมกันด้วยละครับ และเราเดินมาถึงจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีนะครับ นั่นก็คือโขนเรือนารายณ์ทรงสุบรรณซึ่งก็เป็นเรือลำเดิมนะครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งแต่เดิมทีเนี่ยพระองค์ท่านนะครับทรงโปรดให้สร้างเฉพาะเป็นโขนครุฑนะครับ ซึ่งเป็นรูปของครุฑยุดนาคนั่นเองนะครับ แต่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ทรงโปรดให้สร้าง รูปของพระนารายณ์ ทรงประทับครุฑขึ้นมาเพิ่มนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่เรือลำเดิมนั้นนะครับก็ได้รับความเสียหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับทางปวงประชาชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือหรือกรมศิลปากรเองนะครับก็ได้ร่วมใจกันนะครับสร้างเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ถวายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับในโอกาสที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนั่นเองครับ และเรือพระที่นั่งที่สำคัญอีกหนึ่งลำนะครับก็อยู่ข้างหลังผมนี้คือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนั่นเองนะครับสร้างขึ้นมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนี้นะครับจะถูกใช้ในพระราชพิธีที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานั่นเองครับ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียวในเรื่องของเรือพระที่นั่งในพระราชพิธีนะครับเนื่องจากว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับแล้วก็ในสมัยแรกๆนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นนะครับก็จะถูกใช้ในพระราชพิธีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหน้าที่ของเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดนั้นนะครับจะเป็นเรือเหมือนกับว่าเป็นเรือที่สำหรับเปลี่ยนเครื่องฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับก็จะถูกจอดเทียบกับเรือสุพรรณหงส์นะครับแต่มาถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรือพระที่นั่งประจำของพระเจ้าลูกเธอนั่นเองครับ